สวยพ่อแม่ลูก baby นะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากๆอีกหนึ่งภาพที่น้องมินนี่เพิ่งวาดเสร็จไปนะคะ คือน้องนิกแนะนำเลยต้องเป็นภาพที่แบบว่าเป็นครอบครัวเนาะเป็นครอบครัวเลยเอาไปใส่ไว้แบบห้องนอน หรือว่าเอาไปให้กับผู้รับที่เขากำลังแต่งงานหรือเขากำลังจะมี baby จะเหมาะมากนะคะคือหรือว่าเอาไปใส่เป็นครอบครัวเราก็ได้นะคะ มีเจ้าช้างน้อยแบบว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกตัวเล็กนะคะแม่ๆสวยมากเลยค่ะ ภาพนี้หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะคะวาดโดยน้องมินนี่นะคะท่านใดอยากจะรับภาพนี้ติดต่อคอมเมนต์หรือทักข้อความมาได้เลยนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้มาดูดาราสาวแสนซนคนสวย วาดรูปสวยๆกันค่ะ นี่ <laughs> ไป ปืด ปืดไปปืดมาเลยลูกปืดไปปืดมา สวย
สูงเขียนดีๆสูง
นี่ปื
สูงเขียนเขียนไปเขียนสูงสูงสูงไปสูง
ด ไอ
มือดีๆมือสูง สูงไปสูง
คนตั้งใจคนตั้งใจ
สูงลากไปลากไปกด
ดูค่ะดูค่ะดูว่าไอ้ สายตาคนตั้งใจนะคะ ไป เริ่มกันแล้วค่ะ
กดเขียน
ชืบ ชืบโอเค เลิศเขารู้วิธีจอดด้วยนะ วิธีหยุดผู้กันน่ะ
โอ้ยตาม
ไป
ตาม
ลงมาลูกลงมาลงมา จอดอุ้ยรู้ฮอดเวลาจอดค่ะแม่ รู้ฮอดเวลาจอดว่าต้องจอดเวลาไหนนะคะ โอ้
สูง
สวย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 
สูง
ไปอีกลูกไปอีกไปอีก
โอ้ยเลย
ปืด
เก่ง
อะนี่ลงมาเลยลูก สวยจอดเดี๋ยวนี้เขารู้จักจังหวะจอดด้วยนะคะแม่แม่ ทางนี้ลงมาอีกปื๊ดนึงค่ะ ปื๊ดโอเค งาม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  อีกข้างหนึ่งลูกอีกข้างหนึ่ง น้องนางเริ่มต้นมาดีแล้วเด้อลูก ใจเย็นๆนะคะ ลูกขา ไม่ต้องรีบนะคะ คุณลูกปื๊ดลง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 โอเคโอ้ยสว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 ย ไป
ซ้าย
<coughs> อันนี้เราจะเริ่ม ลงพื้นกันแล้วนะคะ ทุกท่าน เริ่มลงพื้นสวยๆแล้วนะคะ ชืบ ชืบสวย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 ชืบหมุนไปแล้วก็หมุนมา
สูงกด สูงกดเขียนสูง
ไป
ตามสูง กดสูง
พอดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนาะแม่เนาะพอดูแบบว่า พอได้นะคะ งามอยู่ พอไปวัดไปวานี่จะเริ่มลงสีเหลืองนะคะ สีเหลืองให้ดูแบบว่ามีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะนี่ดูละมุนดูละมุนขึ้นเขาเรียกละมุนเนาะดูละมุนขึ้นนี่แบ่งชั้นแบ่งพื้นนะคะ ให้ดูมีมิติขึ้นมาว่าแบบ ตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นชั้นเป็นพื้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ เป็นชั้นเป็นพื้นของแยกระหว่างภูเขากับ พื้นดินใช่ไหมคะ ประมาณนั้นไปนะคะแม่แม่
ตามหน้าตามหลังนี่เยี่ยฮะ
ดูกันไป
โอ้ย
ยาวๆนะคะ
ตี
มันก็จะเริ่มมีมิติขึ้นมา
ตีตีตีมาตีโกยโกยมาโกยมาตีมาโกย
เพราะว่าเราก็จะเริ่ม สลับสับเปลี่ยนสีเนี่ยก็จะเป็นกกเป็นกอเป็นพุ่ม
พอพอพอ
เป็นอะไรใด ๆ ไปนะคะนี่งามชึบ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 
ได้ ขวามาขวา
นี่นี่
ขวาตามตามลง
ซ้ายทีขวาที
ตามมาขวามา
สวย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 
ขวามา ขวามาขวามาพอ
โอเคพอแล้วลูกพอแล้วสวยแล้วสวยแล้วฝั่งซ้ายนี่สวย ชึ
ลงเขียน
บ ตอนวาดพี่ช้างถ่ายไม่ทันนะคะ โอเค ไม่ต้องกิ่งก้านเยอะนะพ่อนี่มันสวยแล้วอะ
ต้นไม้ทำไมมันกิ่งมันใหญ่
ชึบ
ตามลงเขียนตาม
ลงลูกโอเค สวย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 
คนสูงตามมาตามลงกดกดู
ลงมาเลยจ้าล ก
กดลงกดเขียน
อะไรก็เป็นคู่ไปหมดเลยนะคะภาพนี้เหมาะกับ ภาพครอบครัวมากเลยเนาะตาอ้วน
ได้
นี่เลยนะคะ หม่ำไปด้วยทีนี้ <laughs> วาดไปหม่ำไปมีความสุขเหลือเกินไปสวยสวยสวยตีขึ้นบนนะตาอ้วน
ลอยมาลอยอยู่
อย่าให้โดนภูเขานะว่าภูเขาสวยแล้วอุ้ยรูปนี้ทำไมสวยจังเลยอ่ะเนาะนี่
สูงตีสูง
สวยมากเลยลูกสาวโอ้โห สวยมากเลยขึ้นบนมุมขวาอีกนิดนึงพ่ออีกหนึ่งสองจ้ำ สวยเลย โอ้ยเติมดอกไม้ให้ด้วยนะคะหวานแหววเวอร์ รูปนี้ใส่กรอบจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะแต่ยังไม่เสร็จนะไปกันต่อค่ะ นี่จะลงดอกไม้
ตามตาม
แบบเป็นพุ่มๆเป็นกกเป็นกอให้หน่อยอะค่ะ อู้
เสร็จแล้ว
สวยมากเลยลูก Amazing Thailand น้องมินนี่วาดรูปได้สวยมากเลยนะคะ
ครับ
นี่เป็นรูปแบบ เหมาะอุ้ยเหมาะกับครอบครัวเลยค่ะเนี่ยดูค่ะแม่แม่สวย พ่อแม่ลูกเบบีนะคะภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากๆอีกหนึ่งภาพที่น้องมินนี่เพิ่งวาดเสร็จไปนะคะคือน้องนิกแนะนำเลยต้องเป็นภาพที่แบบว่าเป็นครอบครัวเนาะ เป็นครอบครัวเลยเอาไปใส่ไว้แบบห้องนอนหรือว่าเอาไปให้กับผู้รับที่เขากำลังแต่งงานหรือเขากำลังจะมีเบบีจะเหมาะมาก นะคะคือหรือว่าเอาไปใส่เป็นครอบครัวเราก็ได้นะคะมีเจ้าช้างน้อยแบบว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกตัวเล็กนะคะแม่แม่ สวยมากเลยค่ะภาพนี้หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะคะวาดโดยน้องมินนี่นะคะท่านใดอยากจะรับภาพนี้ติดต่อคอมเมนต์หรือทักข้อความมาได้เลยนะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ